สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมและแจ็คสัน GOT เซเว่นนะคะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ขณะที่แจ็คสันอยู่ที่สนามบินที่อเมริกา เพื่อเดินทางกลับมายังเกาหลี หลังเสร็จสิ้นการแสดงโชว์ที่โคเชล่า แฟนคลับที่ไปส่งแจ็คสันที่สนามบินได้ถามแจ็คสันถึงแบมแบม แจ็คสันก็บอกว่าเขาบอกทุกคนทุกอย่างเลย เขาเป็น Mister Spoil
Doesn't he tell everybody anything?
Mm, y'all planning something.
He is Mister Spoil.
Y'all are planning something.
He's Mister Mister Spoil.
Mm-hmm.
ทางด้านแบมแบมก็มีพูดถึงพี่แจ็คสันด้วยเหมือนกัน ในงานแบมแบม The Second Premium Live B in Thailand วันที่ สาม แบมแบมได้แซวพี่แจ็คสัน แบมแบมบอกว่าเขาได้ดูพี่แจ็คสันตอนขึ้นโชว์ที่โคเชล่าด้วย เท่มาก ตอนจังหวะถอดเสื้อมีแบบฮึบหายใจแรง เหมือนเรนเลยครับ และแบมแบมก็ทำท่าให้ดูด้วยนะคะ แบมแบมบอกว่าผมพูดได้ไหมเนี่ย ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่แจ็คสันโกรธอีกไหม เขาขี้งอนอยู่ด้วย เอ็ม ซี ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เคลียร์กันได้ แบมแบมก็เลยเล่าบอกว่าอันนี้ความคิดผมนะ ตอนที่พี่แจ็คสันถอดเสื้อตอนแรกยังไม่ได้หายใจแรง แต่อยู่ดีๆ ผมว่าในหัวเขาต้องมีอะไรเล่นเข้ามา ก็เลยหายใจแรงขึ้นมา แบมแบมบอกว่าหยอกเล่นนะ เดี๋ยวนี้พี่แจ็คสันเขาตั้งใจออกกำลังกายมาก ประมาณว่าตั้งใจลดให้ร่างกายดู lean ดูมีกล้ามเนื้อชัดๆนะคะ และแบมแบมก็มีบอกด้วยว่าภูมิใจในตัวพี่แจ็คสันมากๆ ที่มีโอกาสได้แสดงที่โคเชล่า
พี่แจ็คสันก็เป็น artist คนแรกที่ขึ้นใน main show ของโคเชล่าเหมือนกันเอาจริงผมภูมิใจในตัวพี่แจ็คสันแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนมาก ถอดแล้วตอนแรกไม่ได้หายใจครับ ถอดแล้วแบบจริงๆผมว่าในหัวเขาต้องมีอะไรเล่นเข้ามา เขาถอดปุ๊บแล้วก็
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ